จากกรณีที่ศาลปกครองสูงสุด มีคำพิพากษาให้คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรชดใช้เงินหมื่นกว่าล้านบาท นะซึ่งเป็นประเด็นที่ศาลหยิบยกเอาข้อเท็จจริงในส่วนของคดีอาญา นะครับไม่ใช่ในส่วนของคำสั่งของกระทรวงการคลังที่มีการฟ้องกันแล้วมาให้คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรต้องรับผิด ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับและเป็นประเด็นที่ในทางวิชาการจะต้องศึกษากันต่อไปว่า ศาลปกครองนั้นตั้งขึ้นเพื่ออะไร ถ้าเราย้อนไป นะครับในรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับคือมีการจัดตั้งศาลปกครองขึ้น เหตุที่มีการจัดตั้งศาลปกครองขึ้นก็เพื่อต้องการที่จะให้มีองค์กรหรือศาล ที่ตั้งขึ้นมาเพื่อถ่วงดุลการใช้อำนาจของรัฐ หรืออำนาจของเจ้าหน้าที่ของรัฐ กรณีที่รัฐหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐนั้นไปใช้อำนาจหรือคำสั่งใดๆในลักษณะที่ประชาชนเขามองว่าไม่เป็นธรรม นะประชาชนสามารถที่จะฟ้องยังศาลปกครองเพื่อให้ศาลปกครองนั้นวินิจฉัยได้ นะครับอย่างเช่นกรณีประชาชนไปขออนุญาต ขออนุญาตอะไรก็แล้วแต่จากในส่วนงานของรัฐแล้วเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ยอมอนุญาต ประชาชนเขามองว่าการไม่อนุญาตนั้นคือไม่เป็นธรรมหรือเป็นการกลั่นแกล้ง นะครับหรือมีการเรียกรับผลประโยชน์อะไรก็แล้วแต่ ประชาชนก็สามารถใช้สิทธินั้นฟ้องศาลปกครองได้เพื่อพวกถอนคำสั่งหรืออนุญาตหรือไม่อนุญาตให้หน่วยงานนั้นปฏิบัติได้ หรือกรณี ในส่วนของรัฐหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐมีคำสั่งให้ใครคนใดคนหนึ่งชดใช้เงินชดใช้ค่าเสียหายนะครับ ตามพรบความรับผิดในทางละเมิดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับแล้วปรากฏว่า คนที่ถูกให้ชดใช้ ไม่เห็นด้วยกับคำสั่ง ของ หน่วยงานของรัฐหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ ก็สามารถนำคดีนั้นไปฟ้องยังศาลปกครองเพื่อให้ตัดสินว่าคำสั่งนั้นชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือคำสั่งนั้นเป็นธรรมหรือไม่เป็นธรรม อันนี้คือเหตุผลในการมีศาลปกครองขึ้น นะครับจากรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เพื่ออะไรเพื่อให้ความเป็นธรรมเพื่อทวงดุลคำสั่งทวงดุลการใช้อำนาจของเจ้าหน้าที่ของรัฐอันนี้คือความชัดเจนนะครับในการมีศาลปกครอง อย่างกรณีของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรอันนี้ก็น่าสนใจ เพราะคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรถูกกระทรวงการคลัง มีคำสั่งให้ชดใช้เงิน สามหมื่นห้าพัน กว่าล้านบาทกรณีโครงการรับจำนำข้าว นะซึ่งเป็นข้าวนาปีกับข้าวนาปลัง นะไม่ใช่ จี ทู จี เสร็จแล้วพอกระทรวงการคลังมีคำสั่งคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเห็นว่าเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายหนึ่งนะครับเกิดขึ้นสมัยประยุทธ์จันทร์โอชายึดอำนาจ นะเขาก็มองว่าเป็นการทำตามความประสงค์ของประยุทธ์จันทร์โอชา และคำสั่งนั้นไม่ชอบโดยกฎหมายจึงมีการฟ้องต่อศาลปกครองกลาง และศาลปกครองกลางก็พิพากษาให้คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้น ชนะคดีก็ถือว่าเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบโดยกฎหมายจนกระทั่งมีการอุทธรณ์ไปยังศาลปกครองสูงสุดแต่ศาลปกครองสูงสุดได้พิพากษาให้คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้นชดใช้เงินหมื่นกว่าล้านบาทโดยไปนำข้อเท็จจริงในส่วนของคดีอาญาซึ่งเป็นเรื่อง จี ทู จี ไม่ใช่เรื่องคำสั่ง ทางปกครองที่กระทรวงการคลังมีคำสั่งให้คุณยิ่งลักษณ์ชดใช้เงิน นะครับ ประเด็นที่ต้องพิจารณาต่อไปว่าเอ๊ะสรุปแล้วศาลปกครองเนี่ย เกิดมาเพื่อถ่วงดุลการใช้อำนาจของรัฐหรือว่าสามารถพิพากษาเกินเลย นะ กว่าที่เขาฟ้องได้หรือไม่ อันนี้น่าสนใจนะครับน่าสนใจเพราะว่าที่ศาลปกครองให้ชดใช้คือเป็นเรื่องของ จี ทู จี และเป็นคดีอาญาและไม่ใช่เรื่องที่เป็นข้อพิพาท นะที่คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรฟ้องเพื่อเพิกถอนคำสั่งของกระทรวงการคลัง นะซึ่งถ้าจะว่ากันจริงๆนะครับถ้าเป็นการถ่วงดุลการใช้อำนาจของรัฐต้องพิจารณาในกรอบ ของคำฟ้องเดิม นะครับอันนี้คือความเห็นทางวิชาการนะผมเองก็เป็นนักกฎหมายมหาชนเหมือนกันเนี่ยนะครับขออนุญาตแสดงความเห็นตรงนี้หนึ่งคือต้องอยู่ในกรอบ นะของคำสั่งทางปกครองที่กระทรวงการคลังนั้นสั่ง เมื่อสั่ง ผู้ถูกสั่ง ไม่เห็นด้วยก็มีการฟ้องต่อศาลปกครอง การวินิจฉัยก็คือต้องดูความชอบและไม่ชอบในคำสั่งนั้นๆนะอันนี้จึงจะเป็นการให้ความเป็นธรรมต่อผู้ถูกสั่ง และก็ผู้ถูกบังคับตามสั่งโดยหลักทั่วๆไปนะครับรัฐมีอำนาจเหนือเอกชนอยู่แล้ว นะครับรัฐสั่งอะไรไปเจ้าหน้าที่รัฐสั่งอะไรเอกชนต้องทำตามเพราะรัฐมีอำนาจเหนือเอกชนนี่คือหลักของมหาชน เขาจึงให้มีศาลปกครองเพื่อประถ่วงดุลการใช้อำนาจของรัฐและเจ้าหน้าที่ของรัฐเพื่ออะไรเพื่อเป็นที่พึ่งของประชาชน แต่กรณีอย่างนี้ประชาชนรับบทหนักขึ้นกว่าเก่าทำได้หรือไม่ นะครับประเด็นนี้คงจะต้องไปพิจารณาทบทวนหลักการมีศาลปกครองหลักการจัดตั้งศาลปกครองน่าพิจารณานะครับเป็นงานวิชาการที่เราคงจะต้องศึกษากันต่อไปว่า กรณีประเภทอย่างนี้ประชาชนจะพึ่งใครได้ครับวันนี้จำนงชมครครับขออนุญาตใช้เวลาแสดงความคิดเห็นนะครับเพื่อเป็นประเด็นในการ ศึกษาในทางวิชาการต่อไปครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ